กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี สำนักงานเกษตรอำเภอสร้างคอม เสนอรายการเกษตรอุดรออนทัวร์
สวัสดีค่ะ นางสาวนุภาสุนัขสอนค่ะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ สำนักงานเกษตรอำเภอสร้างคอมค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาผลิตขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ ก็จะมีหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ สองค่ะ ก็จะเป็นข้าวสารนะคะ เป็นข้าวเจ้านะคะ ส่วนที่สามนะคะ ก็จะเป็นสำลีค่ะ สี่นะคะ ก็จะเป็นถุงพลาสติกทนร้อนนะคะ ห้านะคะ ก็จะเป็นปากกาเคมีนะคะสำหรับไว้เขียนค่ะ หกนะคะ จะเป็นยางวงนะคะ หรือว่ายางสำหรับไว้ใช้มัดของนะคะ เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นพับพีค่ะสำหรับเอาไว้ตักข้าวสารค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะมีเข็มหมุดนะคะ เอาไว้ใช้สำหรับเจาะรูนะคะ เพื่อให้เกิดช่องระบายอากาศค่ะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ตัวเด่นของเรานะคะ ก็คือหัวเชื้อราไตรโคเดอร์มาค่ะต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการหุงข้าวนะคะ เพื่อที่จะนำมาผลิตขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ ก็จะใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะทำการเทข้าวสารลงไปนะคะข้าวสารถุงนี้นะคะ ก็บรรจุ ห้ากิโลกรัมนะคะ ซึ่งจะพอดีกับหม้อหุงข้าวขนาด ห้าลิตรค่ะ ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ
สำหรับอัตราข้าวสารต่อน้ำในการหุงข้าวจะใช้ดังนี้นะคะ ข้าวสารสามส่วนต่อน้ำสองส่วนค่ะ
นำมาหุงนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะหุงข้าวนะคะ เราจะนำข้าวสารไปล้างด้วยน้ำสะอาดก่อนนะคะ สองถึงสาม น้ำค่ะ เดี๋ยวไปล้างข้าวสารกันเลยค่ะ ล้างข้าวสารให้สะอาดนะคะ เพราะว่าบางทีในข้าวสารที่เราซื้อมาเนี่ยค่ะ มันจะมีพวกฝุ่นละอองนะคะ หรือว่าพวก แมลงนะคะ อยู่ในข้าวสารด้วยนะคะ ก็ล้างนะคะ ขยำหน่อยนึง เอาพวกเศษฝุ่นอะไรอย่างนี้ออกมานะคะ ก็เทน้ำออก ล้างสักสามครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาใช้น้ำสำหรับการหุงข้าวนะคะ เมื่อกี้เราจะบอกไปว่า สูตรการหุงข้าวปกติใช้ข้าวสามน้ำสอง ใช่ไหมคะ แต่ว่า ในปกติเนี่ยค่ะ เมื่อเราเรานำข้าวมาล้างเนี่ยค่ะ มันจะมีน้ำที่ ยังเหลืออยู่ที่ก้นหม้อใช่ไหมคะทำให้เราใช้สูตรข้าวสามน้ำสองไม่ได้ ก็เลยจะแนะนำเทคนิคนะคะว่า ให้เราใส่น้ำเนี่ยค่ะ แค่ เสมอหน้าข้าวสาร เราก็จะหุงออกมาได้ข้าวสารแบบกึ่งสุกกึ่งดิบ สำหรับนำไปผลิตขยายได้นะคะ เดี๋ยวอีกนิดนึง แค่ประมาณนี้ค่ะ ก็คือเสมอหน้าข้าวสาร นะคะ ค่ะ ไปหุงกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เสียบปลั๊กหม้อหุงข้าวค่ะ ระหว่างรอข้าวสุกใช่ไหมคะ เราก็จะใช้เวลานี้นะคะในการ เขียน ที่ถุงพลาสติกนะคะ ว่าเราผลิตอะไรในวันนี้นะคะ ผลิตวันที่เท่าไหร่นะคะ ตัวอย่างวันนี้ เราทำเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ เราก็จะเขียนว่าเราผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา ประมาณนี้ค่ะ เราจะเขียนเอาไว้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเขียนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบถุงค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งเขียนกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะหม้อหุงข้าวของเรานะคะข้าวที่เราหุงไว้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะพอหม้อหุงข้าว ดีดมีเสียงดังใช่ไหมคะเราก็มาถอดปลั๊กออกนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ผ้านะคะยกหม้อหุงข้าวออกมานะคะ ยกออกมานะคะ
ดูพูดเสียงดังกว่าเพื่อน
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ทัพพีนะคะคนเมล็ดข้าว ให้มันร่วนนะคะ นะคะ
วันจับ โอ้
ข้าวที่ได้ก็จะเป็นแบบ สุกๆดิบๆนะคะ
มันสองหวักแล้วนะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะตักข้าวนะคะใส่ถุงที่เราเขียนเอาไว้ว่าเราผลิตเชื้ออะไรเมื่อวันที่เท่าไหร่นะคะในขณะที่ข้าวยังร้อนอยู่นะคะเพื่อเป็นการป้องกันจุลินทรีย์ในอากาศที่จะตกลงมาในข้าวของเรานะคะ หนึ่งถุงนะคะก็ใช้ ประมาณสองทัพพีนะคะก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ พอได้ข้าวในถุงแล้วนะคะก็จะรีดอากาศออกนะคะ
มันต้องเป็นสอง
แล้วก็นำข้าวไป
เพราะว่ามันเป็นอันเล็ก
พักวางไว้นะคะให้มันเย็นเพื่อที่จะรอหยอดเชื้อนะคะ
หนึ่ง หนึ่งหม้อได้ประมาณกี่ถุงคะ
โดยปกติถ้าหนึ่งถุงที่เรา ใส่เนี่ยค่ะน้ำหนักสองร้อยห้าสิบกรัมใช่ไหมคะ หนึ่งกิโลก็จะได้สี่ถุง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การบรรจุใส่ของเราอะค่ะเพราะเกิดเราผลิตใช้เองเนี่ยเราอาจจะไม่บรรจุถุงละสองร้อยห้าสิบกรัมก็ได้นะคะอาจจะ หนึ่งร้อยกรัมสองร้อยกรัมก็ได้ค่ะเพราะว่าขึ้นอยู่กับปริมาณการนำไปใช้ของเราด้วยนะคะ
โอ้มัน ไม่ใช่ว่า
อืม
กำลังมัน
เดี๋ยวเราก็
แบบนี้ ดูมันสองใหญ่
ตักใส่ถุงจนหมดนะ
เราก็จะตักข้าวใส่ถุงจนหมดหม้อนะคะ วางพักไว้ให้ข้าวเย็นแล้วก็เดี๋ยวจะมาหยอดเชื้อกันค่ะ เดี๋ยว ไปตักข้าวใส่ถุงกันให้หมดเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะข้าวที่เราใส่ถุงไว้ก็ อุณหภูมิเย็นลงแล้วนะคะก็พร้อมที่จะหยอดเชื้อแล้วนะคะ ซึ่งเชื้อที่เราจะใช้วันนี้นะคะก็จะเป็นหัวเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ เกษตรกรที่สนใจนะคะสามารถติดต่อขอรับได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดหรือว่าสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านนะคะ
คนนอนบ้าน
ค่ะ ก่อนที่เราจะหยอดเชื้อนะคะ ก็ต้องทำความสะอาดมือของเรานะคะ ด้วยการใช้แอลกอฮอล์นะคะฉีดพ่นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีการปนเปื้อนไปนะคะ มันจะทำให้เชื้อที่เราจะผลิตขยายอะค่ะ เกิดการปนเปื้อนไม่ได้เชื้อไตรโคเดอร์มาตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ แบบเมล็ดข้าวฟ่างนะคะ เดี๋ยวเราเปิดออกมานะคะ ต่อไปเป็นวิธีการ
อันนี้สมมติว่าเกลียดบะหรี่
หยอดเชื้อนะคะ หยิบถุงขึ้นมา
ไอ้
เปิดปากถุงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็หยอดเมล็ดข้าวฟ่าง หัวเชื้อราลงไปนะคะ ถุงละ ห้าถึงหก เมล็ดนะคะ
นี่ไงนี่เป็นไง
ประมาณนี้ค่ะ
ยังไม่รู้ว่าตอนเขาทำยังไงแล้ว
หลังจากที่ได้ หัวเชื้อลงไปในถุงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการผูกถุงนะคะ การผูกถุงนะคะ ก็จะผูก เอาตามที่เราถนัดได้เลยค่ะ โดยเว้นระยะ ช่วงที่มี เมล็ดข้าวอะค่ะ กับปากถุงเนี่ยให้มีพื้นที่เยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้อากาศในการหายใจนะคะ
ไม่รู้
ผูกถุงยางค่ะ
ที่จะเสีย
ผูกเสร็จนะคะ ก็ทำการเขย่านะคะ เขย่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้เข็มหมุดนะคะ ฉีดพ่นฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์เหมือนกันนะคะ เจาะที่บริเวณใต้หนังยางนะคะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ รูนะคะ
ตั้งแต่
เจาะให้รอบนะคะ
มีคนตอนแรกเดินเจอตอนรุ่น
ถ้าสมมุติเราเจาะเสร็จแล้ว แต่เราไม่แน่ใจว่าจำนวนรูเนี่ยค่ะ ที่เราเจาะไปอะพอหรือเปล่าก็สามารถทดสอบได้นะคะ โดยการที่เรานำมาวางนะคะ
เอ็นดูน้องอ่ะ
แล้วกดลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีแรงต้านในถุงอะค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าใช้ได้นะคะ ก็จะได้หนึ่งถุงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการหยอดเชื้อนะคะ ผูกถุงแล้วก็เขย่าแล้วก็เจาะแบบนี้ค่ะ จนหมดที่เราจะผลิตในวันนี้นะคะ แล้วก็จะนำไป วางพักไว้ในบริเวณที่อากาศถ่ายเทสะดวก ไม่โดนแสงแดดนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีพวก มดนะคะ หรือว่าพวกสัตว์มากัดแทะนะคะ วางไว้เป็นเวลา เจ็ด วันนะคะ ก็จะได้เชื้อราไตรโคเดอร์มา ที่ขึ้นเป็นสปอร์สีเขียวเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็หยอดเชื้อนะคะ ลงในถุง ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำการเขย่านะคะ แล้วก็เจาะรูเรียบร้อยแล้ว ก็คือสังเกตได้จากการที่เรากดลงไปนะคะ แล้วก็มันไม่มีแรงต้านแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำเชื้อ ที่เราหยอดไปเรียบร้อยแล้วในข้าวสารเนี่ยค่ะนำไปวางพักไว้เป็นเวลาเจ็ดวันนะคะ เพื่อ รอให้เชื้อราไตรโคเดอร์มาที่เราหยอดลงไปเนี่ยค่ะเจริญเติบโตนะคะ ซึ่งสำหรับวิธีการวางนะคะ ก็จะนำไปวางบนโต๊ะนะคะที่สะอาดนะคะ แล้วก็ ไม่สัมผัสกับแสงแดดนะคะ โดยการวางนะคะ ก็จะวางให้ ข้าวแผ่กระจายทั่วถุงนะคะ ด้านล่างนะคะ แล้วก็ไม่ซ้อนทับกับถุงใบแรกที่เราวางเอาไว้นะคะ ก็ให้มันมีช่องอากาศโผล่ขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าเชื้อของเราเนี่ยต้องใช้อากาศในการหายใจด้วยนะคะ ก็จะวางไปแบบนี้นะคะ จนหมด ถ้าเรามาสังเกตนะคะ ประมาณวันที่สาม บนเมล็ดข้าวของเราอะค่ะ จะเริ่มมีสปอร์สีเขียวนะคะ เกิดขึ้นนะคะ ก็แสดงว่าเชื้อราที่เราหยอดลงไปเนี่ยเจริญเติบโตนะคะ เริ่มขยาย ปริมาณนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไว้เดี๋ยวครบเจ็ดวันแล้วเดี๋ยวเราจะมาติดตามผลกันนะคะ ว่าเชื้อราที่เราผลิตในวันนี้ จะมีสีเขียวสวยงามสมบูรณ์ยังไงบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสำนักงานเกษตรอำเภอสร้างคอมนะคะ ร่วมกับศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลบ้านโคกนะคะ มาเยี่ยมเยียนเกษตรกรที่ตำบลนาศาสตร์อำเภอสร้างคอมนะคะ วันนี้เราจะมาสาธิต สอนวิธีการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ วันนี้เราจะใช้แบบไหนคะแม่ไหล
อันนี้ผสมน้ำจะผสมน้ำไว้ให้ฉีดนะคะ
ค่ะ อ่า
ตัวนี้เป็นกำจัดเชื้อราไตรโคเดอร์มานี่สำหรับกำจัดเชื้อรา เป็นเชื้อราเขียว ไปทำลายเชื้อราที่ตัวไม่ดีในนาข้าวเนาะวันนี้แม่จะใช้ในนาข้าวใช่ไหมคะในนาข้าวค่ะ
ก็เราจะใช้แบบวิธีการฉีดพ่นนะคะ โดยการ อ่า ผสมน้ำนะคะ แล้วก็นำไป ใช้สำหรับฉีดพ่นในนาข้าวหรือว่าในแปลงพืชผักของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ นำไปใช้กันค่ะ ค่ะเริ่มแรกนะคะ
ใส่ถุงออกก่อนนะ
ก็ อันนี้จะเป็นหัวเชื้อราสดนะคะ พร้อมใช้ค่ะ ที่เราผลิตขยายมาแล้วนะคะ ก็แกะเอายางออกนะคะ แกะยากนิดนึงนะคะ ผูกไว้แน่นมาก อ่า ได้มาแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำสะอาดนะคะ ใส่ลงไปนะคะ
อืม
ค่ะ อันนี้น้ำสะอาด ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้ว เราจะทำการเขย่านะคะ
ทำการเขย่า
เพื่อให้สปอร์ของเชื้อราไตรโคเดอร์มา อ่า ออกมาละลายน้ำนะคะ ตรงนี้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าใต้ยางเมื่อกี้อะค่ะ ตอนที่เราทำเนี่ย เรามีการเจาะรูเอาไว้นะคะ มันอาจจะมีการกระเด็นออกมาได้ แล้วก็เขย่าเขย่านะคะ ให้สปอร์มันออกมาผสมกับน้ำ จะสังเกตเห็นว่า
ลองดู
น้ำของเรานะคะ นี่เริ่มมีสีเขียวละ นี่นะคะ
สีเขียว
เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการกรองนะคะ เอาน้ำหัวเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยค่ะ ใส่ลงในภาชนะรองรับนะคะ
เอาเรียบร้อยไหม
เราอาจจะใช้วิธีการใช้มือของเราเนี่ยแหละค่ะ จับให้แน่นนะคะ แล้วก็เทน้ำออกมา แล้วก็กรองเอาเศษข้าวเอาไว้ด้วยนะคะ แต่ว่ามือเราจะเปื้อนนิดนึง ประมาณนี้นะคะ แล้วเราสังเกตดูนะคะ ในถุงของเราเนี่ย มันยังมีสปอร์สีเขียวๆอยู่ เราก็เติมน้ำลงไปอีกนะคะ แล้วก็เขย่าอีกประมาณ สองถึงสาม รอบ ให้สังเกตดูจากเมล็ดข้าวสารของเราค่ะ เริ่มมีสีขาว นะคะ สมมุติว่านี้ได้แล้วนะคะ เรากรองมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราได้น้ำมาใช่ไหมคะ น้ำนี้ถ้าสมมุติเราใส่ลงไปเป็นหัวเชื้อเนี่ยค่ะ หนึ่งลิตรใช่ไหมคะ หนึ่งถุงเราจะนำมาผสมกับน้ำอีกประมาณ สิบเก้า ลิตรให้ได้ ยี่สิบ ลิตร นำไปใส่ถังฉีดพ่น แล้วก็นำไปฉีดพ่นในแปลงข้าวของเราหรือว่าแปลงที่เราปลูกพืชผักค่ะ แล้วก็แนะนำให้ใช้ในช่วงเย็นนะคะ เพราะว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มาของเราเป็นชีวพันธุ์ เป็นสิ่งมีชีวิต ถ้ามันโดนความร้อนเนี่ยมันจะเสื่อมประสิทธิภาพค่ะ
ตอนเช้าได้ไหม
ช่วงเช้าได้ค่ะ
ตอนเช้าก็ได้ ตอนเช้าได้แต่สายมาแดดออกแล้วไม่ได้
ใช่ค่ะ แต่ว่าจริงๆก็แนะนำ
แต่ ถ้าอยากให้ดีต้องตอนเย็นเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนเย็น
เพราะว่าพอมันเย็นแล้วมันตกค่ำใช่ไหมคะ มันดึกมันก็จะมีช่วงที่ไม่โดนแสงแดด
อ่า อากาศมันเย็น ตอนเช้าอีกหน่อยก็แดดจ้าแล้ว
นะคะ ใช่ค่ะแม่
เมื่อกี้ข้าวในถุงของเรายังมีสีเขียวอยู่เราสามารถเติมน้ำแล้วก็กรองได้อีกนะคะ จนกว่าสีเขียวจะหมดไปได้เลยค่ะ
หรือไม่ก็เดี๋ยวเปิดน้ำเข้านาไหมคะ ออกไปโรยลงในนาได้เลย ค่ะหลังจากที่เรานะคะทำการเขย่าเอาหัวเชื้อนะคะ ในส่วนของเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่อยู่ในถุงเนี่ยนะคะออกมาเป็นน้ำก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะ
ยังไงเนาะโดนใบขอใบรับรองบอกหรือว่ายังไง
สำหรับ ในส่วนของที่เหลืออยู่ในถุง เราก็ไม่ทิ้งเปล่านะคะ
อ๋อ
นี้สามารถนำไปโรยรอบรอบ
เข้าไปสำนักงานได้ครับจะมีเจ้าหน้าที่ธุรการอยู่เนาะ
โคนต้นไม้นะคะ หรือว่านำไปปล่อยลงใน
มาข้าว
นาข้าวของเราได้เลยนะคะ
ครับผมถ้าถ้าว่ารีบไปนะก็อีก
เพราะว่าในส่วนนี้ก็ยังจะมีสปอร์ของเชื้อราอยู่นะคะ
อีกสามวัน
สังเกตได้จากเมล็ดข้าวเรายังมีสีเขียวๆอยู่นะคะ
อืมก็ลองแวะเข้าสำนักงานได้ครับ ถ้าทางผมอาจจะกลับว่าตอนนี้ยังออกพื้นที่อยู่ ก็จะมีมีคน
อืม
ค่ะ
อ่าครับมีคนเฮ็ดได้อยู่
ส่วนน้ำนะคะที่เราเขย่าออกมาแล้ว
รอให้ทางหัวหน้าหัวหน้าลงพื้นที่ให้ก็ได้
ส่วนนี้จะเป็นหัวเชื้อนะคะ
ก็ยังไงก็รีบรีบเข้าไปหน่อยครับ
ก่อนที่เราจะนำไปใช้เนี่ยให้นำไปผสม
ประมาณ เพราะว่า
กับน้ำสะอาดอีกส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ ก่อนสามโมง
เหมือนอย่างขวดนี้ประมาณ
ก็ดี ครับผม
ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ หัวเชื้อ
ครับครับสวัสดีครับ
ก่อนที่เราจะนำไปใช้ก็นำไปผสมน้ำสะอาดอีกประมาณสิบลิตร อ่า แล้วก็นำไปฉีดพ่นในแปลงข้าวของเรานะคะ หรือว่าในแปลงพืชผักของเราได้เลย เป็นการป้องกัน โรคของข้าวที่เกิดจากเชื้อราอย่างเช่นโรคใบไหม้ใบจุดนะคะ ค่ะสำหรับหัวเชื้อสดที่ เรายังใช้ไม่หมดนะคะ ก็จะอยู่ในถุงลักษณะอย่างนี้นะคะ ให้เรานำไปใส่ในถุงพลาสติกนะคะ อีกชั้นหนึ่งแล้วก็นำไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ในช่องอุณหภูมิปกติ
จ้ะ
ค่ะ ก็จะช่วยยืดระยะเวลาการใช้งานได้ประมาณหนึ่งเดือน
เออ
ค่ะ หลังจากนั้นก็เราก็นำออกมาใช้ให้หมดภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ ค่ะสำหรับการนำไปใช้นะคะ หลังจากที่เราฉีดพ่นไปแล้ว เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ แล้วก็จะทำการฉีดพ่นซ้ำนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันโรคค่ะ